สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กันกับเจ้า dungeon ดันต่อไปนะครับก็คือเจ้าดัน Manticore นั่นเองนะครับผมดันนี้เนี่ยเอาจริงๆ phase หนึ่งกับ phase สองเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ แมคคานิกง่ายมากนะแต่ว่า phase สามหรือว่าเจ้าตัวบอสเนี่ยมันจะยากนิดหน่อยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเจ้า phase แรกก็ที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับเป็นเจ้าวัวแดงก็คือ skill ของมันต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกับวัวในดันวัวเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะอัปเกรดมาแรงขึ้นนั่นเองนะครับการสู้เจ้าบอสตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับมีอะไรแดงๆมาก็ให้หลบนะครับแล้วก็มันจะ summon เจ้าลูกน้องเนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับเหมือนในคลิปนี้เลยนะครับอันนี้เนี่ยมันจะ summon เป็นวัวเล็กมาเพิ่ม buff โจมตีนะครับเราดูออร่าของมันได้ตรงเท้านะครับเมื่อมันเดินเฉียดหรือว่าเข้ามาใกล้ๆบอสเนี่ยมันจะเพิ่ม buff ให้กับบอสนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยเป็น buff โจมตีนะครับแล้วก็มันจะ summon ออกมาเรื่อยๆอย่างเช่นตัวแรกเป็นโจมตีตัวที่สองเป็นป้องกันอะไรแบบนี้นะครับตัวที่สามก็จะเป็น heal บอสนะครับก็คือให้เรารีบฆ่าเจ้าวัวเล็กนะครับผมให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเพิ่ม buff ให้บอสนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมฆ่าบอสให้เร็วที่สุดแค่นั้นเองนะครับ ก็มาต่อกันกับบอสตัวที่สองนะครับก็จะเป็นเจ้างูนากาเป็นงูพิษตัวนี้นะครับผมวิธีการสู้เจ้าตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือมันจะปล่อยพิษนะครับ skill พิษมาเรื่อยๆแล้วก็ แล้วก็จะมีนี่นะครับผมเมื่อมีวงขึ้นใต้เท้าเราทุกคนแบบนี้เนี่ยก็ให้ออกไปห่างๆกันนะครับแล้วก็พยายามออกไปจากแถวๆที่เราสู้บอสนะครับเพราะว่าเมื่อเจ้าวงนี้เนี่ยมันเต็มแล้วเนี่ยมันจะปล่อยเป็นพายุพิษออกมานะครับก็จะทำให้พื้นที่ที่เราต่อสู้เหลือน้อยลงนะครับก็เอาไปวางไกลๆจุดที่เราสู้นะครับผมแล้วก็ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามสู้ตรงกลางไว้นะครับ แล้วก็ตั้งแต่เจ้าบอสตัวนี้ไปเนี่ยมันจะมี skill ใหญ่ของมันนะครับวิธีการดู skill ใหญ่ของบอสเนี่ยให้เราสังเกตตรงที่รูปของบอสนะครับตรงด้านบนนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ มันจะมีเกจเป็นเสี้ยวๆด้านข้างอยู่นะครับ เมื่อเกจตรงนั้นเต็มเนี่ยบอสมันจะใช้ skill ใหญ่นะครับเจ้างูนี้เนี่ยการใช้ skill ใหญ่ของมันเนี่ยก็คือมันจะเข้าไปตรงกลางแล้วก็จะทำให้ทั้ง map เนี่ยเต็มไปด้วยพิษนะครับแล้วก็มันจะมีช่องสี่เหลี่ยมช่องใดช่องหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับผม นี่นะครับมันเริ่มเต็มตั้งแต่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลังที่มันใช้ skill นี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้ skill ใหญ่นะครับก็คือมันจะเข้าไปตรงกลางมีตัวหนังสือขึ้นแบบนี้ว่ามันจะปล่อยหมอกพิษนะครับ แล้วให้เราหันหาจุดที่เป็นสี่เหลี่ยมบล็อกปลอดภัยแบบนี้นะครับแล้วก็เข้ามายืนหลบแล้วก็ปล่อยมันไล่พิษไปครับตัว damage ที่มี damage ระยะไกลหรือว่ายิงไกล skill ไกลเนี่ยสามารถยิงจากตรงนี้ไปได้นะครับยืนขอบแล้วก็ยิงไปได้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากบอสมันเลือดต่ำกว่า หก หลอด หรือว่าดูเลขข้างหลังมันเป็นเลขห้านะครับ ตั้งแต่เลขห้าลงมาเนี่ย มันจะมี skill พิษใหญ่นะครับ ก็คือมันจะยืนยกดาบขึ้นแล้วก็ยิงพิษเนี่ยเนี่ยลูกแก้ววงกลมแบบนี้รอบๆนะครับผม ซึ่งแต่ละเม็ดนี่แรงมากๆนะครับ ประมาณ สามหมื่น กว่า ให้เพื่อนๆถอยออกมานะครับ แล้วก็หาช่องหลบนะครับ มันจะมีช่องเป็นจุดๆหนึ่งนะครับ ที่มันจะไม่โดนสักเม็ดเลยนะครับ สามารถยืนตามช่องเพื่อหลบได้นะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ สำหรับเจ้างูตัวนี้เนี่ยมีแค่นี้เลยนะครับ ก็คือมีแมคคานิก skill ใหญ่นะครับ เราสามารถสังเกตได้จากหลอด skill ข้างๆรูปของมันนะครับ แล้วก็นี่ skill พิษ skill นี้นะครับ ที่มันกระจายให้ถอยออกมาแบบนี้นะครับ แล้วหาช่องยืน แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็โจมตีมันให้ตายนะครับ โอเค ไปบอสตัวต่อไปนะครับผม บอสตัวสุดท้ายนะครับ เจ้า Manticore มันจะมีทั้งหมดสอง phase นะครับ เริ่มแรกมาเนี่ยจะมีผู้เล่นคนหนึ่งถูกสุ่มนะครับ จะรับหน้าที่นั้นไปเลยตลอดทั้งดันนะครับ อันนี้เนี่ย confirm จากที่ผมลงมา สาม วัน แล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะได้รับตำแหน่งนั้นนะครับ สาม วันเนี่ยผมลงไป หก รอบใช่ไหมครับ วันละ สอง รอบ ผมได้รับตำแหน่งนั้น ห้า ครั้งที่ผมลงนะครับ ห้า ใน หก รอบที่ผมลงก็คือเป็นตำแหน่งในการวางพายุนะครับผมโอเค กลับเข้ามาตำแหน่งของคนคนนั้นนะครับ ก็คือมันจะมีคนคนหนึ่งนะครับ รับตำแหน่งวางพายุ ก็คือมันจะมีพายุวางใส่คนคนนั้นเนี่ยเรื่อยๆนะครับ ในคลิปคลิปนี้เนี่ยผมก็อัดมาตอนที่ผมได้รับตำแหน่งนั้นพอดีนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยก็คือในเฟสแรกนะครับ ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากนะครับ เวลาเรามีตัวหนังสือขึ้นมาก็คือเดินเอาไปวางไกลๆตอนที่เพื่อนสู้กันแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าตำแหน่งนี้เนี่ยจะสำคัญขึ้นในเฟสที่สองนะครับ โอเค ทีนี้ก็พูดถึง skill บอสกันบ้างนะครับ เจ้า skill บอสเนี่ยก็คือมันค่อนข้างจะช้านะครับ แต่ละอย่างที่มันจะออก skill เนี่ยมันจะชาร์จก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ดูตามพื้นแดงเลยนะครับ เนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นะครับ มันจะชาร์จพื้นแดงแล้วก็ปล่อยเจ้าลูกบอลดูดนะ เป็นลูกบอลที่สามารถดูดเราเข้าไปหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปใกล้นะ ดูดเข้าไปแล้วมันจะทำ damage เรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะพุ่งอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ พุ่งไปติดกำแพงแล้วก็จะยิงพลังออกมาจากหางนะครับ แบบนี้นะ ก็ให้ระวังกันด้วยนะครับ ใครที่เข้าไปตี ส่วนผมเนี่ยก็รับตำแหน่งวางพายุนะครับ ก็เดินไปวางไกลๆจุดที่เพื่อนตีบอสกันนะครับ อ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตำแหน่งวางพายุเนี่ยทุกๆครั้งที่มาเนี่ยมันจะมาติดกันสองรอบนะครับ เพราะฉะนั้นวางแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปไหนก็ได้ครับ รอให้มันให้เราวางอีกรอบนึงแล้วค่อยกลับเข้าไปตีบอสนะครับ โอเคมาถึงตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น skill ใหญ่อย่างที่ผมพูดถึงเมื่อบอสเมื่อสักครู่นะครับ ให้สังเกตหลอด skill บอสนะครับ ข้างรูปข้างบนเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมันใกล้เต็มใช่ไหม เมื่อเราตีไปนะครับผมเรื่อยๆ เจ้าหลอด skill มันเต็มนะครับ มันก็จะเดินไปตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ชาร์จเจ้าเลเซอร์ลงมาบนหัวแบบนี้แล้วสร้างพื้นกลมๆสีแดงนะครับผม อันนี้เนี่ย เมื่อเราเดินไปโดนเนี่ยมันจะใบ้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นระวังพื้นด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นมันจะชาร์จแล้วก็ปล่อยพายุออกมารอบตัวแบบนี้นะครับ วิธีการเล่นก็คล้ายๆกับ การกัน damage ของ phase อื่นๆเนาะ ก็คือไปรวมกันให้พระปักเสากัน damage หรือว่าเสา heal อะไรแบบนี้กันพลาดนะครับผม ก็มีแค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็เดินหลบๆพายุกันอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผม ulti นะครับ แล้วก็ลืมอาออกมาวางพายุนะครับทำให้พายุไปโดนเพื่อนนะ อันนี้ก็ระวังกันด้วยสำหรับใครที่รับตำแหน่งวางพายุนะครับ เนี่ยผมก็จะเดินออกมาทิ้งแบบนี้นะครับ ก็มีแค่นี้เลยนะครับสำหรับใน phase แรกตีไปเรื่อยๆ เราวาง black hole นะครับผมแล้วก็พุ่งชน ส่วนใครที่รับหน้าที่วางพายุเหมือนผมนะครับ ก็ เดินเอาพายุมาทิ้งเพื่อไม่ให้เกะกะเพื่อนด้วยนะครับ อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งครับ เจ้าบอสตัวนี้เนี่ยตบธรรมดาค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับ ตัวผมเนี่ยโดนประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ตัวที่โดนบอสเล็งเนี่ยจะต้องค่อนข้างจะหลบเก่งนะครับ ถ้าไม่ใช่แท้งโดยกำเนิดนะ เพราะว่าถ้าเป็นสายแท้งโดยตรงเนี่ยเขาจะโดนเบาอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่ทำ damage แรงๆ แล้วก็บอสไปได้ตบทีมเราไม่มีแท้งอะไรแบบนี้เนี่ย มันจะตบแรงนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูการเปลี่ยน phase ของบอสบ้างนะครับ หลังจากที่เราตีเลือดเหลือ ห้า หลอดแบบนี้นะครับ บอสมันจะเปลี่ยนจาก phase หนึ่งเป็น phase สองนะครับ บอสมันจะเข้าตรงกลางแล้วก็ชาร์จพลังมีตัวหนังสือขึ้นมาเมื่อเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มันจะเป็นหมอกดำๆรอบๆ map แบบนี้นะครับ ก็คือใน phase นี้เนี่ยทุกคนนะครับจะโดนพายุให้เราลากพายุของเราเนี่ยไปใส่ในหมอกนะครับ เพื่อให้พายุพัดหมอกหายไปนะครับ ดูนะ ดูตัวผมนี่เห็นไหมมันจะนับถอยหลังนะครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แล้วก็เอาไปวางข้างในแล้วก็ dash ออกมานะครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อะไรแบบเนี้ย ก็ให้เดินไปไล่วางในหมอกให้หมดนะครับ แล้วก็ระวังอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราเดินเข้าหมอกเนี่ยมันจะใบ้ทำให้เราใช้ skill หรือว่าใช้พุ่งไม่ได้นะครับ ต้องกะจังหวะเดินเข้าไปโฉบวางแล้วก็เดินออกมาดีๆนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะโดนพายุปั่นด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ damage ก็แรงพอสมควรนะครับ ทีนี้เนี่ยบอสมันก็จะเข้าเปลี่ยนเป็น phase สองนะครับ skill ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตลอดระยะเวลาใน phase สอง มันจะสุ่มหนึ่งคนที่โดน debuff วางหมอกนะครับ ในจอก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ มันจะขึ้นว่า black mist นะครับผมจำไว้คำว่า black mist ก็คือคนคนนั้นจะต้องวิ่งออกจากเพื่อนแล้วก็ไปวางหมอกไกลๆนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ คนที่รับหน้าที่วางพายุจำได้ไหมครับ ผมพูดตอนต้นคลิปก็คือจะมีคนคนนึงเนี่ยรับหน้าที่วางพายุตลอดทั้งดันนะครับ ให้วิ่งตามคนคนนั้นไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้ buff วางพายุใช่ไหมก็ให้เราเนี่ยเอาพายุที่เราวางเนี่ยเอาไปวางในหมอกนะครับ เพื่อทำลายเจ้าหมอกนั้น ส่วนในคลิปหน้าตรงนี้เนี่ยผมอ่าไปไม่ทันเพราะผมมัวแต่ ulti นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับคนที่โดน debuff วางหมอกนะครับเขาก็เลยเอาหมอกเนี่ยไปวางให้มันซ้อนกัน เนี่ยเห็นไหม ทุกคนจะเห็นวงตรงนั้นนะครับ จะเป็นวงหมอกซ้อนกันหลังจากนั้นผมที่รับหน้าที่วางพายุตลอดทั้งดันเนี่ยเอาพายุไปทำลายหมอกนั้นครับ ผมก็เลยวิ่งไปอยู่ตรงกลางสองวงแบบนี้เห็นไหมครับ เอาพายุทำลายหมอกนะครับ ก็คือหมอกนี้เนี่ย มันไม่ได้มี damage อะไรก็จริง แต่ว่าถ้าเราเดินโฉบเข้าไปเนี่ย มันจะใบ้เราทำให้เรา dash ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะโดน skill ของบอสนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาถึงเจ้า phase skill ใหญ่บ้างนะครับ มันจะเปลี่ยนไปนะครับ หลังจากที่เกจ skill ใหญ่มันเต็มนะครับ ใน phase ที่สอง มันจะไม่เหมือน phase แรกนะ phase แรกมันจะวิ่งเข้าไปใช้ skill นี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ หลังจากนั้นมันจะชาร์จและปล่อยพายุใช่ไหมครับ แต่ใน phase ที่สอง มันจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือหลังจากที่มันใช้อันนี้เสร็จเนี่ย มันจะสุ่มหนึ่งคนนะครับที่ได้วง buff ทองที่เท้า แล้วตัวของมันเนี่ยจะบินขึ้นไปใช้ท่า skill ใหญ่ ซึ่งเป็นท่าบังคับตายนะครับ ให้ทุกคนวิ่งไปรวมกันที่คนที่ได้ buff สีทองที่เท้านะครับ เป็น buff กัน damage นะ เดี๋ยวผมจะเล่นต่อไปให้ดูนะครับเนี่ย หลังจากเกจมันเต็มนะครับ มันจะล้มลงไปชาร์จเหมือนนี้ แล้วก็บินขึ้นเห็นไหมณตอนนี้ในคลิปก็คือมีคนคนนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะวงให้นะครับ ผมซูมแล้วก็วงให้คนนี้นะครับ เขาได้ buff วงทองที่เท้านะครับ ก็ให้ทุกคนวิ่งไปรวมกันที่คนคนนั้นนะครับ เนี่ย ก็ให้เราวิ่งไปหาวงทองนะครับ บอสมันจะใช้ skill ใหญ่ใช่ไหมนี่ วิ่งรวมกันเพื่อกัน damage นะครับ และหลังจากนั้นมันจะใช้เป็น skill ใหญ่ระเบิดไปนะครับ ก็รอจนกว่ามันลงมาก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยตีต่อนะครับ ซึ่งมันจะใช้ก็ต่อเมื่อเกจ skill ใหญ่ที่อยู่ข้างรูปมันเนี่ยเต็มนะครับ แล้วจุดที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าบอสตัวนี้นะครับ มันจะมี stack damage ด้วยนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆสังเกตตรงใต้หลอดเลือดของมันนะครับ หลังจากที่เข้า phase ที่สอง นับตั้งแต่ที่มันใช้ skill ใหญ่ครั้งแรก ทุกๆ สิบห้า วิมันจะได้ stack damage เพิ่มขึ้นหนึ่ง stack สังเกตอ่าเป็นรูปใบหน้าคนสีแดงใต้หลอดเลือดบอสนะครับ ก็คือมันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง โอเค ก็สรุปโดยรวมนะครับ phase แรกกับ phase ที่สอง skill ใหญ่จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็ระวังกันด้วย แล้วก็ตำแหน่งที่วางพายุที่คอยเคลียร์หมอกนะครับใน phase ที่สอง ก็พยายามเคลียร์ให้เพื่อนด้วย แล้วก็ stack อย่างที่ผมบอกนะครับ ใต้หลอดเลือดระวังกันด้วยนะครับ มันจะสะสม stack ไปเรื่อยๆ บอสมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Manticore ตัวนี้หลักๆเลยก็คือจะเป็นแมคคานิกตามดันนั่นแหละนะครับแล้วก็พื้นต่างๆที่เราต้องหลบให้ดีไม่ว่าจะเป็นหมอกหรือว่าพื้นแดงใบอะไรพวกนี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม